สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับ เอฟ ซี สาวน้อย เอฟ ซี น้องอุ๋งอิงครับ
ไปนี่
พอๆกับบ่าวโทนครับในช่องบ่าวโทนทองพูนแบ้น้อยน้องอุ๋งอิงครับ
ไป
ได้เวลาครับ ฝนยังตกบ่เศร้าครับพี่น้อง
นั่นแล้วตัวมันจะบริบตันแท้มันจะบริบกี่ทางกับพอ
แม่นมองข่อย มาเก็บโต๊ะเก็บเก้าอี้นะครับ
น่าจอยคนเก็บนะ นั่งมือนั่นถาดจักใบว่าง
ไปจังซาน
โอ้โหไปเลยนะ นั่น
เอาขวามึงก็บ่นี่ดี
วงเลยสี่โต
นี่ก็เลยซี่นี่หาคุณ
โอ้ยแมนของมันแมนของมัน เอาใส่สิ
เบื่ออย่างนอก
เอาใส่สิก่อน
นี่ก็เลยซี่นี่หาคุณ
ถึงที่หรอก เดี๋ยวนี้ได้หลายกว่า
แม
เบ็ด่
นต้นนั้นมันแข้งต้นต้นที่สองมันแข้ง
เปียก
แมนจ้าบ่แมน
แข้งแข้งกันจะค่อยขวางเขาตีเนาะเพราะมันขวางได้อยู่
บัดนี้เขาก็ลอง
เนี่ยขาตัวนี้มันขวางได้เลยนี่
หลายกว่ากันไหน เอาคือมันว่าหลายกว่า
หลายตัว
โอ้ยตัวนี้กูเห็นมากกว่าแห้งเหรอ ได้สิบปุ่น
กระโยกตัวนี่ย่าง
มันหลายกว่าไหนก็สองโต้มันแข้งตัวหนึ่ง ได้บ่ คือบอกที่บ้าน แค่ตัวนึงมันแดง เวลาเขาไปขายใส่
เมื่อคืนนี่เอาของมาข้างในมันบ่มีเปียกเลยมันมาโตเก่า
บ่เปียกมันมีน้ำอยู่ในกระบะรถทึมเอาไปแช่ไว้ตรงนึงนี่
พักกันแลนพักกันแลนเลยดีต้มตำรวจยึดเก็บเก็บใส่บอกกูเลย ตำรวจลูกใจเรือนเก็บไปเพื่อนเลยก็ตี ว่าสำหรับข่อยมีมวลอย่างเดียว บ่มีให้จักเทื่อ
อ่ะเดี๋ยวซอยเพิ่นเก็บของกันครับ เดี๋ยวมาถ่ายต่อ
หมูหมด
บ่มีขาตั้งกล้อง
นี่มีแต่บ่เล่นละ
บ่ได้บ่ได้
เตี้ยเขาเตี้ย
ได้ได้
เอาถอดออกมันยังหน่อยทีเอาไปทีละ
รู้อยู่รู้อยู่
เต้นลืมบ่บ่เต้นลืม ลืมแล้วบ่แล้ว
แม่นมันบ่ทันได้เมียนมันบ่ทันได้เมียนของเจ้าของอะนะ
เอาของเต้นไว้
ต้องเมียนถ้าเมียนของ
หมูหามันนำกันเหมือน
เมียนของเจ้าของเข้าทำหมดก่อน พอฝนบ่เซาตกจักเทื่อ
ไอ้ล่ะเขาอยู่บ่มา
เริ่มเต้นเต้นหมูหาเลยเนาะเอาไปเอา อันนั้น โต๊ะเอามาอีกว่า
นั่นแหละตัวแดง บัดนี้สิมัน
อันม้วนๆนั่นเลย
พวกอยู่ตรง
จะมาพร้อมเต้น อันม้วนบ่
ต้นเส้นของโอ้มันมันมาหมูหา
หมูหาหมูหา
ร้านนี้กันหมูหาติด
เป็นหมูหาหมด
เป็นหมูหาก็โต๊ะแดงกลม
ไอ้พี่เกี่ยวมาเอา
มันบ่บ่ได้จ่ายค่าของเขาบ่
เพิ่นเอาฝากอันนั้นไว้ตัว ฝากไว้นำเอก ตั้งค่าเต็นท์ค่าอีหยังนี่ล่ะ เพิ่นเตรียมไว้หมดแล้ว
คือมันหัก
ดึงตัวนี้ออกดึงตัวนี้ออกจังหน่อย
เตรียมไว้หมดแล้วเป็น
บ่ดึง
อันนี้ไว้แล้ว
ยังไง
บ่ขอว่าดึงตัวนี้ออกจังหน่อยมันก็ได้
จะว่าไงไงได้ที่จะว่าไงไง
หามันขูดหาโต๊ะ
ถูคนเนาะ
อ๋อหลายเหรอเดี๋ยวหน่อยๆนึงยังอยู่ขั้น แนมบนเนี่ยกันทำตกลงเกี่ยวเอาเด้อพวกน้ำปุ่น เดี๋ยวลงเลย
ไปดังทั้งทั้งสอง
ก็มานั่งน้ำกันตีทั้งหลังเบิ่งน้ำกัน
ตั้งข่อยนั่งข้างหน้า
โอ้ย
พวกนี้สิเก็บอยู่
โอ้คนเขาเจ็บเขาเขาเจ็บ
อีกคันหนึ่งใส่เก้าอี้หมด
แต่คนสินั่งทั้งหนาเอาโลดทำไมป่ะ
มาลงเฮ้ยมามามา
เว้ย
เอาลงมาเร็ว
เต้นเก็บเลยบ่เต้น
บ่เต้น
พูน
มื้อแลงเวลาถ้าฝนบ่ตก
นั่น
ไอ้ทึม
ไปเขา
มีแต่คนมีแต่คนงามหนาโลด
เออใส่รถต้องห่วงนะ กูสินั่งไปกันน่ะล่ะ เอาหมดเลย
อีกรอบนึง
รอรับผู้ไทยว่าไรเลยนะ โอ้ยคุณคุณคุณถอยมาไหม
อีกรอบนึงโยกอีกรอบนึง
เออ
อ่ะตรงเลยตรงเลย พอ
ไปอีกหน่อยก็อีกไง เพื่อนเพื่อนบ่
เรียบร้อยครับ
บ่บ่บ่ เสื้อข่อย บ่บ่
สำหรับ งาน
เอาหมอมาใส่เลย พูดพูดพูด
หมออยู่ใส่
นั่นนี่ในตู้
แม่นบ่
แม่นเหรอเนาะ
อันใดเนี่ยล่ะ
เอาที่ของวัดนั่นน่ะ
นี่ของวัด หม้อวัด พัดลมกับแมน
เจ้าจะไม่เล่นโต๊ะมันคักเนาะ
มวนครับมวน
ม่วนคักคอยว่าสิออกมาอยู่ว่า ไปอยู่บัว
<laughs> มวนมวน
มือได้เงื่อนไหม
ยังไม่มีกำหนด
ตัวเดียว ตัวเดียวครับเอามาตัวเดียว
เอาไปโรงเรียนเมดแล้ว <laughs> เอาไปโรงเรียนเมดมื้อนั้น สามสี่โต้มื้อนั้น เรียบร้อยครับพี่น้องเดี๋ยวมือแรงจะคอยเครียดเต็นนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับฝากเบิ่งโฆษณาครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับนี้สักก่อนพี่น้องแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ